อ่าเห็นไหมครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ทอดครั้งที่สองเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานที่ นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาทำ ไก่ทอดนะครับแบบเกาหลีนะครับวันนี้เขาจะใช้ เป็นตัวเลยนะครับแต่ผมจะใช้ตัว แบบนี้นะฮะ มันจะง่ายดีนะ เดี๋ยวผมจะแกะนะอันนี้ ราคาก็เหรียญกว่านะครับอันนี้เป็นไก่แบบนี้นะนี่เป็นชิ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะล้างนะครับนี่ แบบนี้นะ นี่ นะเดี๋ยวผมจะล้าง ก่อนนะครับนี่ เจ็ดชิ้นนะครับ เจ็ดชิ้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งกิโลนะหนึ่งกิโลนิดๆนะครับ กิโล อ่ะหนึ่งกิโลพอดีนะครับอันนี้อ่ะอันนี้หนึ่งกิโลนะครับอ่าเดี๋ยวผมล้างก่อนนะ ก็ เจ็ดชิ้นพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะหมักนะครับ หมักทิ้งไว้นะประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงนะหรือสองชั่วโมงนะเดี๋ยวเราค่อยมาทอดกันนะครับเครื่องหมักนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะหมักแบบ เขาก็จะมีอ่า พริกไทยขาวพริกไทยดำนะครับแล้วก็ซอสอะไรต่างๆนะครับเกลือนะ อ่าน้ำตาลนิดนึงนะแต่นี้ผมก็จะใช้ผงสำเร็จเลยนะครับก็คือ อันนี้ผมใช้ผงกระเทียมเลยนะครับอืม หนึ่งช้อนโต๊ะแบบพูนๆนะผงกระเทียมผมใช้นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับอันนี้ผมใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผักชีป่นนะผัก นะแบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะ เราก็จะหมัก แบบนี้นะฮะอ่า ซีอิ๊วขาวนะครับผมใช้อยู่สามช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทราย เอาเอาเอารสชาติน้ำตาลทรายนิดนึงผมใช้หนึ่งช้อน ชานะครับ เกลือนะครับนิดหน่อยประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แต่ของเกาหลีเขาก็จะหมักแต่ เห็นหมักแต่ กระเทียมพริกไทยนะครับอ่ะ ก็อันนี้เราหมักแบบสไตล์ไทยก็ได้นะครับแต่เราจะใช้แป้งของเกาหลีนะตีนะครับ อืม ใช้มือขยำเลยก็ได้นะแต่วันนี้ผม หมักแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพักทิ้งไว้ ใน ตู้เย็นนะครับประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีเวลานะครับคุณก็หมักไว้สัก หนึ่งคืนก็ได้นะครับนี่เสร็จแล้วนะแค่นี้เองนะ ในการหมักนะครับโอเคนะครับอันนี้ผมพักไว้ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง เอานะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะทำแป้งนะสำหรับไว้ทอดนะครับอันนี้ผมใช้แป้ง สูตรของเกาหลีนะครับก็ใช้แป้งมันนะครับอ่ะอันนี้ผมใช้อยู่ สอง สาม สี่ ห้าช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณครึ่งถ้วยนะครับอ่า อันนี้สูตรของเขาแบบนี้นะครับ อันนี้คือเบกกิ้งโซดานะครับใส่ลงไปนะครับหนึ่งช้อนชานะครับ เกลือก็นิดหน่อยนะครับ อ่าพอประมาณนะครับ แล้วเขาจะส่วนผสม ของแป้งตัวนี้ก็จะมีนี่นะครับก็คือ แป้งสาลีนะครับ อเนกประสงค์ธรรมดานี่แหละครับ สองช้อนโต๊ะนะครับอ่าผมใส่สองช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นนะครับอ่ะสูตรของเขาก็จะมีตัวนี้นะฮะ soybean powder นะครับก็คือ ถั่วเหลืองนะแป้งถั่วเหลืองนะครับอ่ะ ไม่ใช่แป้งถั่วเหลืองนะนะถั่วเหลืองถั่วเหลืองบดนะครับนี่แบบนี้นะครับผมซื้อตามร้าน อยู่ที่นี่ผม หาแบบของเกาหลีไม่ได้นะครับผมได้ของ Holland Barrett นะครับอ่ะมันจะมีขายอยู่นะครับแบบนี้นะครับอ่า ในสูตรของเขาก็ใส่สองช้อนโต๊ะนะครับแบบนี้นะ ผมใส่แบบสองช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ นะ นะผสมเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับของเขาก็จะมี ไข่ไก่นะครับหนึ่งฟอง นะ เราจะใช้น้ำเย็นจัดนะครับช่วยนะครับอืม อย่าใส่เยอะนะ คนดูก่อนนะครับว่า มันได้พอดีไหมนะถ้ามันมันนี้จนเกินไปมัน มันมันแบบเนี้ยเหนียวจนเกินไปก็ผสมให้มันข้นกว่านี้หน่อยไอ้ให้มันเหลวกว่านี้หน่อยนึงนะนี่มันข้นไปนะครับ น้ำนี่ประมาณสักร้อยมิลนะครับ นะแบบนี้นะครับนี่ ถ้าใครมีตัวตีแป้งใช้ตัวตีแป้งตีได้นะครับ ที่เป็นตะกร้อมือนะครับอ่าผสมได้นะ เห็นไหมครับอันนี้ยัง ข้นไปนะผมเติมน้ำอีกนิดนึงนะ เห็นไหมครับแป้งของเขาก็จะออกสีเหลืองนวลเลยนะครับ อ่าได้แล้วนะผมใช้ได้ ใช้น้ำประมาณสักหนึ่งร้อยนะ เห็นไหมครับให้ได้แบบนี้นะครับแป้งเห็นไหม มันก็จะได้สีเหลืองนะครับของ ซอยาบีนนะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรถั่วเหลืองเนาะเออถั่วเหลืองบดนะถั่วเหลืองแป้งถั่วเหลืองนะครับนี่ นี่นะครับ ผสมให้เข้ากันให้ได้แบบนี้นะแล้วก็พักแป้งไว้ก่อนนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยมาทอดนะ ใช้แป้งสาลีธรรมดาก็ได้นะครับหรือแป้งมันก็ได้นะ แบบนี้นะ อันนี้แป้งที่เราตีไว้แล้วนะครับนี่เราพักแป้งไว้เหมือนกันแบบนี้นะ อ่า เวลาชุบนะครับก็ให้เป็นแบบนี้นะครับ ตบตบแป้งหน่อยนึงนะครับ นี่ ให้ได้แบบนี้นะ ทุกชิ้นเลยนะครับ เห็นไหมไก่ที่เราชุบแป้งแล้วนะครับก็ เอาชุบนี้เลยฮะนี่ นะนี่ แบบนี้นะครับ อย่าให้ติดแป้งเยอะนะ เห็นไหมเอ่ย อ่าเราจะลงทอดนะ เห็นไหมไก่นะครับที่ผมชุบแป้งไว้แล้วนะ นี่ แบบนี้นะ วันนี้ครัวมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน ครัวมันเล็กนะมันอยู่ที่บ้านนะครับเวลามันทำมันค่อนข้างยากนะครับ อย่างที่บอกนะครับรอบแรกนะผมจะใช้อยู่ที่ ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะเดี๋ยวเราค่อยเอาไป เขาเรียกว่า มาทอดอีกรอบนึงตอนไฟหนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะครับ อ่านะครับอันนี้เราทอดพอให้ได้เหลืองขนาดนี้นะครับแล้วเอาออกนะครับสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทอดอีกรอบนึงนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทอดที่ชิ้นที่เหลือนะครับหลังจากนั้นเราจะพักให้มันเย็นนิดนึงนะครับแล้วเราค่อยทอดอีกรอบนึงตอนไฟหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเนาะอ่า เราพักพอให้เย็นนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมจะทอดอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ปรับไฟเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะครับ นี่นะครับ ทอดรอบที่สองนี่อย่านานนะครับอ่า นี่นะครับ อ่าได้แล้วนะครับนี่เห็นไหม เป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับรอบที่สองนะครับ อ่านี่ เห็นไหมครับนี่ กรอบเลยนะ อ่านะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับไก่ทอดสไตล์เกาหลีนะครับผมทอดสองครั้งนะครับก็จะได้ออกสีเหลืองทองขนาดนี้นะครับในกล้องมันอาจจะไม่เห็นชัดนะแต่ว่าตัวจริงมันน่ะเอ่อเป็นสีเหลืองทองเลยนะครับเพราะว่าบรรยากาศข้างนอกวันนี้มันมืดนะมันไม่ค่อยเห็นนะครับอ่ะผมว่าน่าจะเห็นได้ดีอยู่นะครับอ่ะแบบนี้เลยนะครับสำหรับไก่ทอดสไตล์เกาหลีนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ กรอบมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้กรอบเลยนะครับนี่ อ่าโอเคนะครับ